อาดับเครื่องก่อน มาดูรถดำนานะครับ รถสามล้อเครื่องยนต์ HONDA เบนซินสี่จังหวะ ห้าจุดห้า แรงใช่ไหม
ห้าแรงครึ่ง ห้าจุดห้าแหละห้าแรงครึ่ง
นี่ ยางตันนะครับเนี่ยยางตัน รีวิวให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับสตาร์ทสองระบบมีสตาร์ทกุญแจได้ด้วยเลยแต่ว่าลูกค้าต้องไปไล่ตรวจเช็คระบบเอานะครับ เรามาขายตามสภาพเลยเก่านอกมา นี่มีระบบโช้คยกขึ้นยกลงใช่ไหมกระบอกไฮดรอลิกนะ
ใช้ไฮดรอลิกยกขึ้น
นี่กลางออกได้เนี่ย
ทางออกได้
เซตนี้
ไอ้นั่น
สามล้อยางตันแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้แล้วนะ
หูของมันอยู่อะไรอยู่ครบนะ
นี่นะ อ่าเอาลองสตาร์ทเครื่องดู ดึงกระตุกได้สตาร์ทกุญแจได้ตัวนี้ดึงกระตุกเอา อ่าขายไปถูกๆเลย
ติดง่ายด้วย
อ่า สตาร์ทติดง่าย ระบบวิ่งใช้งานได้นะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าไปทำไปแปลงฉีดพ่นยาอะไรพวกนี้นะ
ฮอนด้าแท้ นี่ฮอนด้าแท้
อ่าดับเครื่อง
ใช้ญี่ปุ่นเลยฮอนด้าเนี่ย
ดับเครื่องดับเครื่อง อ่าอ่าสตาร์ทดูอีกที ลอง test ระบบเลย อ่าสตาร์ทติดง่ายนะสตาร์ทติดง่ายเอาลองเลยลองเลย อันนี้อะไร
เบรก
เบรกเหรอ แล้วมีคลัตช์มีอะไรไหม
คลัตช์นี่ขาต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะ
คลัตช์ฝั่งนู้นเหรอ
อ่า
อ่าโอเค
เหยียบคลัตช์แล้วเข้า high
มี low มี high ใช่ไหม
อ่า high เวลาขับเคลื่อนใช้ใช้ตัวนี้ก็ได้
ตัวไหน low ตัวไหน high
อันนี้เนี่ยอันนี้ low อันนี้ high
low high อ่าโอเคโอเคเอามีหนึ่งสองด้วยเนี่ย
เวลาขับเคลื่อนก็คือตัวนี้
อ๋อ อันนี้เพลามันก็หมุนนะเพลาก็หมุนนะอ่าเราไม่ได้ต่อเพลามาใช่ไหมเพลา เพลาดำนาใช่ไหมใช้เพลา
ไม่ได้ต่อมาถ้าถอยหลัง
อ่าถอยหลังไป
ถอยหลังก็
เอาถอย
ดันตัวนี้ขึ้นไป
เอาถอยไปเลย
เก็บตัวนี้ก่อนก็ได้เฮีย
อ่า ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ถอยไป นี่มีถาดมีอะไรก็ ส่วนใหญ่ก็ไปแปลงฉีดพ่นยานะครับเนี่ยอ๋อยกขึ้นยกลงได้ด้วยเนี่ย อ๋อโอเคเลย ตามล้อพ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 อ เดินหน้ามาติด
อันนี้ไฮ ไฮจะเร็วหน่อย
อ๋อนี่ไฮเร็วหน่อยเอาวางลงนี่ อ๋อวางลงตัวไหน แล้วยกขึ้นอ่ะ
ยกขึ้นก็ต้องปลดเกียร์ก่อน
กดเกียร์
อ่าถ้าเราไม่ปลดเราก็เอารถเขย่า
อ่าอ่าอ่า ปล่อยค้ามันก็ขึ้นเนาะ
อ่า
นี่ยกขึ้น
ถ้าเดินหน้าก็ขึ้นถ้าขยับเดินหน้าถอยหลังก็ขึ้นถ้ากีเกียร์
เอาตัวยกขึ้นมานี่ เน่เน่ขึ้นมานี่มีตะขอเสียบล็อกเหรอ
นี่ตัวล็อก
สับล็อกไว้ นะเวลาไม่ใช้งาน สับตัวนี้ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้นะ อ่า
ต้องดึงเข้าล็อกเนี่ยดึงดึง
เข้าไปแล้ว นี่เวลาจะใช้งานเราก็ปลดล็อกตัวนี้
อ่า
เนี่ยนะ
อะไร
ปลดตะขอ
ดึงแล้วเข้าล็อกอ่าขึ้นลงได้เลย
มีตัวค้างวางค้างไว้ตัวเกี่ยวไว้ เวลาจะใช้งานปล่อยลงเราก็ อันนี้ไม่ไม่ใช้งานนะครับล็อกไว้ เวลาใช้งานเราดึงขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันลงไป แล้ว โยกขาโยกตัวนู้น ใช่ไหม
นี่โลไฮหนึ่ง
เอาโอเควิ่งเลย
ไปหน้าไปหลัง
อ่ะไปนู่น โอ้
แหลก
เอาไปเลยไปเลยจะหมดเวลาแล้ว เครื่องแรง
เครื่องไอ้นั่นเข้าไฮ
อืม ไปเลย อ่าลงมาแล้วนะ อ่ายกขึ้นเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ใช้งานได้ปกตินะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า โอเคนะครับ